ซินแสเข่งเปิดดวงเบลล่าราณีหลังเป็นโสดปีหน้าพบรักใหม่อาจถูกขอแต่งงานล่าสุดทางด้านของซินแสเข่งได้เผยดวงชะตาของเบลล่าราณีหลังเป็นโสดเบลล่าเกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าสามสอง ปีมะเส็งธาตุดินในดวงชะตาของเบลล่าเป็นคนที่มีความพยายามมีความอดทนมีความตั้งใจอยากทำอะไรให้ประสบความสำเร็จมักจะตั้งเป้าหมายเอาไว้กล้าได้กล้าเสียทะเยอทะยานไม่นิ่งอยู่กับที่ดื้อรั้นอยากรู้อยากเห็นปีนี้เป็นปีแห่งความขัดแย้งเป็นศัตรูทำดีมีผลร้ายตอบกลับจากผู้ที่ไม่หวังดียุแย่สร้างความแตกแยกปัญหาจุกจิกไร้สาระเบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจส่วนดวงชะตาของเบลล่าตามหลักโหราศาสตร์จีนในปี สองห้าหกหก ปีหน้าดวงเบลล่าจะพบรักใหม่แน่นอนอาจจะถูกขอแต่งงานเพราะเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตคู่มาถึงแล้วเช่นกันขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ